เทคนิคการเลือกผ้าสกรีนนะครับเป็นแบบไหนนะครับการจะทำงานสกรีนผ้าออกมาได้ดีนะครับต้องขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับเริ่มตั้งแต่การเลือกเนื้อผ้านะครับซึ่งการสกรีนผ้าให้ได้คุณภาพนอกนั้นนะครับจะต้องรู้จักเนื้อผ้าแล้วนะครับการเลือกสีสกรีนออกแบบนะครับรวมทั้งการแก้ปัญหาต่างๆนะครับเกี่ยวกับงานสกรีนนะครับเพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะครับการเลือกซื้อเสื้อผ้าสกรีนนะครับสำหรับงานคุณภาพนะครับ การเลือกซื้อผ้าสกรีนนะครับสำหรับงานพิมพ์คุณภาพแบบนี้นะครับผ้าสกรีนนะครับจะว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นนะครับและมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการระบบพิมพ์สกรีนนะครับเป็นผ้าที่ทอขึ้นเป็นพิเศษนะครับเพื่อให้ผ้าสกรีนมีระยะห่างนะครับของเส้นด้ายนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับซึ่งขนาดของรูผ้านั้นนะครับก็จะมีผลต่อความคมชัดของภาพนะครับและยังเป็นตัวควบคุมปริมาณของหมึกพิมพ์นะครับที่ไหลผ่านนะครับโดยทั่วไปแล้วนะครับผ้าสกรีนที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับมีชนิดของเส้นใยที่ใช้ในการทอผ้าสกรีนแบ่งออกเป็น2ชนิดนะครับคือเส้นใยไนลอนนะครับและเส้นใยโพลีเอสเตอร์นะครับนอกจากนี้นะครับการทอผ้าสกรีนก็มีหลายแบบนะครับเช่นทอแบบเดี่ยวนะครับแบบเกลียวนะครับและทอแบบเดี่ยวเดี่ยวนะครับ ซึ่งเส้นใยนะครับแต่ละชนิดนะครับนั้นเหมาะกับประเภทของงานสกรีนที่ต่างกันไปนะครับโดยเส้นใยไนลอนนะครับเหมาะสำหรับการพิมพ์สกรีนบนพื้นผิวโค้งนะครับเช่นงานพิมพ์สกรีนขวดกระเบื้องนะครับหรือเส้นใยโพลีเอสเตอร์นะครับทอแบบเดี่ยวๆนะครับนั้นเป็นชนิดของผ้าสกรีนนะครับที่เหมาะกับงานสกรีนผ้ามากที่สุดเป็นต้นไปนะครับผม